นางเอกดังโดนด่าเละแต่งตัวไม่สุภาพสุดท้ายคดีพลิก หนึ่งในซุปตาร์สาวชาวจีนชื่อดังอย่างกูลี่นาจา นางเอกสาวสวยจากซีรีส์เรื่อง สิบ ปีไม่สายที่จะรัก ที่ล่าสุดตกเป็นประเด็นดราม่าเมื่อเจ้าตัวได้ไปถ่ายแบบที่ปักกิ่ง โดยงานนี้กูลี่นาจา มาในลุคแฟชั่นเสื้อครอปแขนยาวและกางเกงยีนเอวต่ำ เสริมความแซ่บด้วยกางเกงในเว้าสูง ที่กำลังเป็นกระแสฮิตในหมู่วัยรุ่นยุคนี้ แต่ไม่วายกลับโดนชาวเน็ตจับผิดและวิพากษ์วิจารณ์ว่ากูลี่นาจาแต่งตัวไม่เหมาะสมและไม่สุภาพในสวนสาธารณะที่มีแต่เด็กๆมาเที่ยวจำนวนมาก ในขณะเดียวกันก็มีผู้ออกมาปกป้องพร้อมให้ข้อมูลว่าชุดที่กูลี่นาจาเลือกใส่เป็นแฟชั่นใหม่ที่ทางแบรนด์ให้ใส่เพื่อถ่ายแบบโปรโมทนั่นเองค่ะ